อย่างที่บอกรู้ concept แล้วเนี่ยมันยังทำอะไรไม่ได้หรอกมันต้องลองทำโจทย์ดูโจทย์ข้อแรกเลยมาลองดู
มา จงหาค่าของ x
หา
จงหา
ทำไม x มีค่าด้วยเหรอ
ใช่
มีใช่ไหม
2ยกกำลัง 2x บวก1
2ยกกำลัง 2x บวก1 เท่ากับ
เท่ากับ 128
128นี่ไงก่อนอื่นเลยเราต้องดูก่อนว่าจะเป็น
เราต้องหา
concept ไหนดีเฮ้ยแต่เราแอบเห็นมาว่า
นั่น
เลขยกกำลัง
คนคนนี้ที่เธอเห็น
128
มีค่าแล้ว
128 มันเกิดจาก2คูณกับอะไร2คูณกันกี่ครั้ง
2
เอางี้
20
2กำลัง 5ได้32แล้วนะ
4
2 กำลัง5 32
อ๋อเหรอ
2กำลัง6ก็จะเป็น64ใช่ไหม
7
2กำลัง7คือ
7
28
128ใช่ไหมใช่ไหม64 คูณ2ได้ 128ใช่ไหมแปลว่าอันเนี้ยมันแปลงร่างได้เป็น2กำลังอะไรครับ
128 7 7 7
2กำลัง7ว้าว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 นั่นแปลว่าตรงนี้เลย2กำลัง 2x บวก 1 เท่ากับ
บวก1 เท่ากับ 2กำลัง 7
2 กำลัง7นี่ไง
อ๋อฐานเท่ากัน
concept ไหน concept ไหน 1ฐานเท่ากัน
ฐานเท่ากัน
เอาข้างบนมาบวกกันเท่ากัน
จับข้างบนมาเท่ากัน เอ้ยฐานเท่ากันข้างบนมาเท่ากันสินี่เท่ากับ7 นี่อะไรหรอ
เป็นอะไรหรอ
อ่ะต่
นะหรืออาจจะรั่วก็ได้นะครับ
อ
บ้า
ต่อไปเราก็แก้สมการใช่ไหมเห็นไหมทำฐานให้เท่าแล้วจับข้างบนมาเท่ากัน
จ้า จ้า
นี่เลยแก้สมการเลยบวกย้ายไปลบใช่ไม่ใช่
ใช่
ใช่
ก็เป็นอะไร 2x เท่ากับ7ลบ1เหลือ
6
6
6ต่อไปค่ะช่วยกันเนาะ
เอาหาร
2ย้ายไปทำไม
เหลือ3
หาร x เท่ากับ
3
6 หาร2ตัดปั๊บ
3
3
ปั๊บเหลือ
3
3เย่เย่
เร็วไปไหมพี่เมย
อย่า
yeah come on
ก็มาแบบ
เด้ไปโอเคป่ะ
ข้อต่อไปดีกว่า
อ๋อโอเค
2ยกกำลัง 3x
เห็นไหมง่ายๆนะอีกรอบหนึ่งทำฐานให้เท่าแล้วจับข้างบนมาเท่ากันถ้าเกิดยังมันไม่เหมือนกันก็ต้องเปลี่ยนให้เหมือนกันใช่ไหมมันมักจะเปลี่ยนกันได้
มาเท่ากัน ก็คือถ้าอยู่ในรูปจำนวนเต็มเนี้ยเราต้องให้เป็นเลขยกกำลัง
ใช่เปลี่ยนได้อะไรอย่างงี้แค่นั้นเองเห็นไหมครับไม่ได้มีอะไรเลย
จบเลย จบเลย
bye bye สบายสบาย
มีอีกไหมสักข้อหนึ่งยังไม่ค่อยเก็ตเลยอ่ะ
มีจัดไปอีกหนึ่งข้อนะคุณเมย
2ยกกำลัง 3x
2 กำลัง 3x
ยกกำลัง 3x
เท่ากับ1ส่วน5
เท่ากับ
1 ส่วน 5
1 ส่วน 5จงหาค่า
จงหาค่า ของ8ยกกำลังลบ 4x
8 ยกกำลังลบ 4x อ๋อโจทย์ข้อนี้มีความพิเศษอย่างนี้หนึ่ง
ลบ 4x
ยังไง
ทำยังไงฐานก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีแหละ
จริงเหรอ
2กับ5เนี่ยมันเป็นเลขจำนวนเฉพาะใช่ไหม
เออน่ะ นั่นสิ
ใช่
มันไม่มีทาง
แล้วทำไงอ่ะ
โจทย์ข้อนี้ครับเขาเรียกว่าเราต้องหาเนื้อคู่เขาให้เจอ
หาเนื้อคู่กันเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวดูก่อนอื่นเลยเจอ2กำลัง 3x เขาคือเลขอะไรครับ
เลขฐาน
1 ส่วน
1ส่วน5อ๋อก็คือมันเป็นอย่างนี้ฮะ
5 เจอนี้มันคือ1ส่วน5มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อดีตเปลี่ยนไม่ได้
อ๋อ
ครับ
เราจะเปลี่ยนกันที่อนาคต
โอ้
นี่คืออนาคตของเขา
ใช่
อนาคต
นี่คืออนาคต
ครับผม
นะครับ ดูครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เจอ2กำลัง x มันคือ
1
1ส่วน 5
1 ส่วน5
ส่วน 5
เอ๊ะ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 เห็นอะไรไหมเจ้า2กำลัง3คืออะไร2กำลัง3คือ8ใช่ไหม 2คูณกัน3ครั้งได้8ไหม
อ๋อ
มันคือ8กำลัง x เท่ากับ1 ส่วน 5 ใช่ไหม
1 ส่วน 5 อ่า
เมื่อไหร่เจอ8กำลัง x ก็คือ1ส่วน5เหมือนกันใช่ไหม
อ
ใช่
แล้วดูตรงนี้แล้วดูตรงนี้นะครับ8กำลังลบ
๋อ
4x งั้นขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหมจับที่กันนะเป็น8กำลัง x แล้วทั้งหมดยกกำลังลบ4ไปข้างนอกนี้ก่อน
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวคูณกลับเข้ามาก็ได้ตัวนี้ใช่ไม่ใช่
ใช
อ๋อใช่
มัน่แยกได้ไง
แยกล่างออกไปก่อน
แล้วอะไรไงครับและเราก็
หากัน
หา กันจนเจอ
จนเจอ
มันนานแค่ไหน
แค่
ที่รอเธอมาเราเจอแล้ว
เนื้อขี้
เนื้อคู่
นี่เหรอ
ครับผม
จิปะ
เจอแล้วเหรอ
บ้าไปเปิดเผยอะไรตรงนี้เรา นะครับ
บ้า
ไอ้เจ้า8กำลัง x มันคือใคร
8ก็คือ1ส่วน 5
8 กำลัง x มันคือใคร
มัน
8กำลัง x คืออะไรคือ1ส่วน
พูดกับใครอาจารย์
1 ส่วน 5
คิงคอง1 ส่วน 5 มันคือ1ส่วน5ใช่ไหม
1 ส่วน 5
จ้า
ทั้งหมดของเดิมยกกำลังอะไรอยู่ลบ
ลบ 4
4 เอาใหม่
อย่าบอกว่าอย่าบอกว่า
กระจายเข้าไปใช่ไหม
ครับ
ถูกไหมกระจายเข้าไปใช่ไหมหรือจริงๆแล้วเนี่ยมันติดลบใช่ไหม
ครับ
เราก็กลับเศษส่วนมันก่อนเพื่อให้มัน
อ่ะ
ครับ
เป็นบวกใช่ไหมใช่ขอเขียนแบบละเอียดเลยนะ
ครับ ไปเลย
ขอกระจายเข้าไปเลยเมื่อมันหารก็กระจายได้ใช่ไหมก็เป็น
อ่ะ
1กำลังอะไร
ลบ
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 4
4 ส่วนด้วย
4
ส่วนด้วย 5 กำลังลบ
5 กำลังลบ
ลบ 4
4 กับพุกกับหางมาเป็น 5
4กับหัวกับหางก็เป็น5กำลัง
ลบ
4หารด้วย1 กำลัง4แต่1กำลังอะไรก็ได้ตัวนั้นปะ
1
ก็ใช้แค่1ไง
ใช่ก็ได้แค่1
มันก็จะเหลือแค่
5
5 กำลัง
5กำลัง 4
กำลัง 4
4 5กำลัง4คืออะไรครับมันคือ5คูณกัน4ครั้ง
ครับผม
เวลาคูณครับน้อง
5 5 25
5คูณ5คูณ5คูณ5 5 5ได้หลายละ
25
5 5ได้หลายละ
75นะ
25คูณ25ไปเท่าไหร่
25 25 625
625ครับ
โอ้โห
25 25
แค่นั้นเอง
จบเลยนะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้ว
อันนี้คือการหาเนื้อคู่
แจ๋วเลย
นี่คือรูปแบบอีกรูปแบบหนึงที่ข้อสอบชอบออกเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เราทำไม่ได้ปุ๊บเราต้องหาเนื้อคู่ทันที
เจอแล้ว
ง่ายไปเปล่าอาจารย์ง่ายไปเปล่า
ธรรมดา ของนี้ธรรมดา
ง่ายไปเปล่า
หุย
อย่าต่อเนื่องเลยดีกว่าขอแบบหัดกันแบบเมามันมีอะไรมาสมบัติต้องลองเช็คดูดูขอจดข้อนี้จดข้อนี้จดข้อนี้
มีแบบแปลกพิสดาร
ข้อไหนข้อไหน
นี
ไหม
่
โอเคจัดไป
ข้อที่ 5ข้อนี้เนี่ยเด็กหลายคนจะทำผิดกันเยอะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงทำผิดนะ นี่ดูนิดหนึ่ง
5A ครับ
นะ อะไรนะ
5A
5A
RA
5A
plus
plus
3B
3B
ลบ
ลบ
25A
25A
plus
plus
15B
15B
แล้วก็หาร
หาร
ฮะ
5
ทั้งหมดกำลัง
0
0
กำลังศูนย์
ยา
จำได้ไหมที่เคยบอกว่าอะไรกำลังศูนย์มีค่าเป็น
1
1
1 เด็กหลายๆคนทั่วฟ้าเมืองไทย
ตอบว่า
ตอบว่าไม่รู้ว่าอันนี้กำลังศูนย์ตอบเลยคือ
1
1 แต่นี่คือสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดครับโดนหลอก
โดนหลอกปะ
ไม่มีทางเป็นไม่ได้
มีข้อแม้ว่าอะไรจำได้ไหมว่าจำได้ไหมที่อะไรกำลังศูนย์จะมีค่าเป็น 1 แต่มีข้อแม้ว่าฐานต้องไม่เท่ากับ
อ่า
0 ใช่ไม่ใช่
ศูนย์
เพราะฐานเท่ากับ0จะหนูจะไม่รู้จักมันแต่เราต้องลองดูก่อนใช่ไหมครับ
นี้เท่ากับ นี้ก็ไม่เท่ากับ
อาจจะเท่าก็ได้
เคลียร์มันก่อนเร็วลองดูลองดูใจเย็นๆข้อนี้เอามาหลอกเราเล่นๆ
เออ
5A
5a
บวก 3b
สักครู่นะเอา 5a เอา 5a เอา 5a บวกอะไร
3b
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 เอาเนี่ยตัดก่อนได้ไหมอะไรอย่างงี้เวลาตัดต้องตัด
อ่า 5 5
ต้องค่อยๆตัดเลยนะตัดเชิบได้ไหม
5 1 5 5 5 25
เชิบ 5 5 25 5 35มันจะเหลืออะไรเร็วช่วยกันจริงๆแล้วเนี่ยลบ
35 ก็หา
ลบ 5a
5a
5A บวก
บวก 3b
ล
3B
บมาเจอบวกตรงนี้ลบมาเจอบวกโอเคป่ะ
อ๋อมันก็เป็นลบ
ลบอะไรลบ
3B
3b ใช่ไหมถูกไหมทั้งหมดกำลังอะไรกำลังศูนย์เฮ้ย
0
5a กับลบ 5a หายไม่หาย
หายกัน
หายไม่หาย
หาย
หาย
มันคือศูนย์กำลังศูนย์ใช่ไหมใช่
กัน
โอ้เพราะฉะนั้น
ใช
ต้องต่อบว่าหนูไม่รู
ไม่
ไม่รู้
เข้าใจถูกต้อง
้ หนูไม่รู้เลยใช่ไหมครับนะถ้าอยากรู้ต้องเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับนะทีนี้เขาเรียกว่ารูปแบบที่ยังไม่ได้กำหนดนะครับนะต้องเรียนในมหาวิทยาลัยเท่านั้น
ผมไม่รู้ ครับผม
ถ้าอยากรู้อีกอย่างหนึ่งดูรายการเอาลุมก็รู้ได
รู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยว้มาเลยเทคนิคนี้มากันเรื่อยๆ
มากันเรื่อยๆ
นะมากันเรื่อยๆนะครับ
Don't underestimate the power of diet pills. We like.